เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะนำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้างเครื่องทำน้ำผลไม้นะครับผมอ่ะซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับจากวันนี้เอาล่ะมาสำหรับอย่างแรกเลยนะครับเราจะวางเป็น quartz brick นะครับผมหนึ่ง สอง สามแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะวาง hopper ลงมานะครับเป็นสามอันเหมือนกันนะครับผมเป็นเหมือนแบบเวลาที่เรากดน้ำเนี่ยอ่ามันจะมีที่รองแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็วาง quartz brick เนี่ยเพิ่มตรงนี้เหมือนกันนะครับผมอ่ะอย่างต่อไปฮะเราจะมาวางเป็นบาเรลตรงนี้เนี่ยครับผมวางไปสามอันเลยอันนี้เหมือนแบบใส่น้ำเอาไว้นะครับส่วนด้านบนนี้เนี่ยเราจะวางเป็นบล็อกเทอราคอตต้านะครับนี่สีเหลืองนะครับสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับผมต่อมาด้วยกระจกเนี่ยตามสีเลยนะครับนี่เหลืองแดงเขียวใช่ไหมส่วนด้านบนเนี่ยก็จะวางเป็นบล็อกควาร์ตนะครับอ่าหนึ่งสองสามเนาะแล้วก็เป็นบันไดครับผมวางไปแบบนี้เลยเอาล่ะนี่เกือบได้แล้วนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะเอาลีเวอร์มาวางด้านล่างนะครับผมหนึ่ง สอง สามครับเป็นเหมือนแบบกดน้ำอะไรเงี้ยนะอ่ะกดน้ำแบบนี้นะครับแต่ว่ากดไม่ได้จริงนะทำไว้ให้มันสวยๆเฉยๆครับผมเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยเราจะเอา trapdoor มานะครับเป็นแบบของ dark oak นะครับผมแปะข้างๆไปเลยครับปึ๊บนี่ปิดมาผมปิดขึ้นมาแบบนี้เลยทำสองข้างเลยนะครับวางไปข้างๆแบบนี้นั่นเองครับผมตบไปเลยฮะโอเคเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะ flower pot มาคุณผู้ชมทำเป็นเหมือนแก้วอะไรเงี้ยนะครับอ่ะวางไปเลยครับผมแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับแปะป้ายนั่นเองนี่เป็นป้าย dark oak นะครับก็อย่างแรกเนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือนแบบน้ำสับปะรดอะไรเงี้ยอ่ะพายแอปเปิลนะฮะผมน้ำสับปะรดของเราอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่แล้วกันฮะเอาล่ะแล้วกันสุดท้ายเนี่ยเอาเป็นแอปเปิลแล้วกันนะครับนี่สีเขียวเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยเหมือน shader นี้มันจะ bug หรือเปล่าไม่รู้นะครับเวลาเราใส่สีไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะมันจะเป็นแบบตัวหนังสือสีแดงอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยปิด shader แป๊บหนึ่งฮะเอาล่ะนี่ไงมันก็จะเป็นสีตามนี้แล้วนะครับแต่ว่าแค่นี้เนี่ยมันยังสวยไม่พอคุณผู้ชมเราก็จะใส่หมึกเรืองแสงมาด้วยครับนี่ไงโอ้โหแบบดูมีออร่าจะจัดนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องทำน้ำผลไม้นะครับอ่าถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปสร้างดูได้นะครับแต่จริงๆคือแบบถ้ามันมีผลไม้แบบนี้ในเกมจริงเนี่ยเราสามารถมาแปะรูปได้นะเป็นแบบว่า item frame นะครับผมแปะไว้ตรงนี้อ่ะสมมติแบบใส่เป็นแม่สีไปก่อนแล้วกันเหลืองแดงเขียวนะครับอ่าเป็นไงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าการสร้างชักโครกเนี่ยที่มาใช้งานได้นะครับในเกม Minecraft นั่นเองเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่านะครับสำหรับห้องน้ำเนี่ยสร้างไว้ในหมู่บ้านละกันนะครับเผื่อแบบลุงอยากใช้อะไรเงี้ยนะครับผมสร้างไว้ตรงนี้ละกันนะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะวางเป็นกำแพงก่อนนะครับสักประมาณอ่าห้าบล็อกแล้วกันมาวางขึ้นมาแบบนี้เลยฮะเอาล่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นมุมห้องน้ำของเรานะครับก็อย่างแรกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะขุดไปสองนะครับหนึ่ง สองครับผมแล้วก็วางเป็น glowstone ไว้นั่นเองครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะเดินมาด้านนี้นะครับวางเป็น dispenser ครับผมแล้วก็ปล่อย armor stand ออกมาเลยครับผมให้แบบ armor stand เนี่ยมาหันหน้าเข้าทางนี้นะครับแล้วก็ใส่หมวกเพชรเข้าไปเลยครับผมนี่ถ้าด้านที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเอาล่ะอย่างต่อไปเลยเราจะวางบล็อกขึ้นมาแบบนี้นะผมอ่ะเป็นแบบคือถ้าเราใช้พื้นอะไรเนี่ยก็วางขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็วางบันไดแบบกลับด้านครับผมถามว่ากลับด้านยังไงใช่ไหมก็จะเป็นแนวนี้นั่นเองนะครับอ่าเตรียมกดมันลงมาครับผม piston อ่ะจ่อลงมาเลยด้านไปดิครับรอบแรกครับผมแล้วก็รอบที่สองของเราเรียบร้อยนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะส่วนด้านนี้เนี่ยเดินมาตรงนี้ครับผมกระโดดขึ้นมาแล้วก็เล็งไว้ขอบนี้นะวางไปเลยครับนี่รูปร่างเนี่ยก็จะได้แบบนี้เลยนะฮะส่วนตรงนี้ครับผมเราก็จะวางไปบล็อกหนึ่งนี่เป็นอ่ะ smooth quartz ใช่ไหมด้านบนนี้เนี่ยก็จะวางเป็น pressure plate นะครับแบบของ iron นะครับผมอ่ะตรงนี้ก็มีปุ่มซะหน่อยฮะเหมือนแบบกดปุ๊บใช้งานนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะเรายังไม่ได้ทำวงจรฮะตรงนี้ก็จะวางเป็นอ่ะ white banner นะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยจริงๆคือแบบใส่ shader เนี่ยมันจะออกแสบตาไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสวยงามครับผมอะไรเนี่ยน้องอ๋อคือน้องเป็นสีขาวไง น้องก็เลยอยากมาดูตรงนี้นะครับใช่ป่าวะน่าจะใช่แหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะทุบบล็อกนี้ออกนะครับปุ๊บอ่าเนี่ยแล้วก็วางเป็นอ่า redstone torch เนี่ยครับผมทีนี้ก็จะเป็น hopper นั่นเองนะฮะวางมาสองอันครับผมหนึ่ง สองแบบนี้อ่าเอ้ยไม่ใช่ดิวางสองอันใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยทุบออกนะครับแล้วก็วางตรงนี้ครับผมให้มันแบบเหมือนเชื่อมกันอะไรเงี้ยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น redstone อันนึงนะครับแล้วก็มาด้านนี้นะครับผมทุบสองบล็อกนี้ไปฮะตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น dispenser นะครับผมหันหน้ามาทางนี้นั่นเองถามว่าทำไมนะครับเพราะเราจะใส่ถังน้ำเอาไว้ครับผมเหมือนแบบเวลาเรากดปุ่มเนี่ยมันจะปล่อยน้ำอะไรอย่างงี้นะครับจะได้แบบมีเสียงเหมือนกดน้ำจริงอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางเป็น comparator อันนึงนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเอาบล็อกมาใส่ตรงนี้ครับอันนึงนะครับผมแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวเรามา test กันดูดีกว่าอย่างแรกเลยขอเร่งเสียงแป๊บนึงนะครับจะได้เช็คไงว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าสมมติเข้าห้องน้ำนะครับอ่ะชักโครกใช่ไหมทำธุระนะครับผมเสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นมาครับปุ๊บอ่ะนี่มันจะมีเสียงแบบอ่าเหมือนกดน้ำนะครับผมซึ่งจริงก็คือเนี่ยเป็นการแบบวางน้ำแบบนี้นั่นเองถ้ากดอีกรอบเนี่ยอ่ะมันก็จะเก็บน้ำไปนะครับพอเราทำธุระอีกรอบเนี่ยกระโดดขึ้นมาครับผมปุ๊บนี่ก็จะเป็นเสียงแบบกดน้ำนั่นเองซึ่งค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยอยากทำห้องน้ำที่แบบมีเสียงจริงนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยฮะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าการเคลื่อนที่ที่แบบช้าที่สุดเลยนะครับในการเล่น Survival เนี่ยซึ่งมันจะทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าครับผมอย่างแรกเลยนะผมว่าตรงพื้นเนี่ยน่าจะเป็น soul sand ว่ะทุบพื้นไปก่อนนะผมฟื้เปลี่ยนเป็นอ่า soul sand นั่นเองนะครับวางไปเลยประมาณนี้ครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยข้างๆเราก็จะวางเป็นรั้วไว้นะครับกันไว้นั่นเองครับผมปื้อประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยด้านบนก็จะเป็นอ่า cobweb นั่นเองนะครับนี่ใยแมงมุมนะครับผมซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแบบมันหนืดแค่ไหนนะครับที่เหลือก็น่าจะเป็นลาวาแล้วแหละอ่ะวางไปประมาณนี้แล้วกันนะครับให้มันไหลออกมาข้างๆด้วยนะครับผมประมาณนี้อ่ะน่าจะได้แล้วแหละอย่างต่อไปฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือการกินยาสองอันนี้นั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า slow นะระดับ วี ไอ เลยน่าจะเป็นหกป่ะแล้วก็กันไฟนั่นเองครับผมอย่างแรกเลยกันไฟก่อนละกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถือโล่เนี่ยแล้วก็เอานี้ส่องไปด้วยครับผมน่าจะประมาณนี้แหละซึ่งมันก็น่าจะช้าสุดๆเลยนะครับโอ้โหดูดิคุณผู้ชมโคตรอืดอะมาต่อไปก็จะเป็นอันนี้นั่นเองนะครับกินยา slow ผมกินเข้าไปเด้เอาละลุยเลยแล้วกันครับความช้าระดับนี้ครับผมมันจะเป็นยังไงครับไปเด้โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวๆเหมือนมันไม่ขยับเลยวะเนี่ยช้าจะจัดนะครับแต่จริงๆคือมันขยับอยู่ใช่ไหมเนี่ยเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชมดูไม่ออกเลยว่าเดินอยู่ฮะอะไรมันจะช้าขนาดนั้นอะอ่ะซูมไปฮะซูมไปด้วยผมถือนี่ไปด้วยอ่ะอันนี้เหมือนแบบยาลด speed เมื่อกี้แหละจะคลายแล้วนะครับนี่ขนาดมันคลายแล้วเนี่ยเหมือนยังไม่ไปไหนเลยอ่ะโอ้โหโคตรช้าจริงครับและนี่คือการเดินทางที่แบบช้าที่สุดผมใน survival นั่นเองฮะถ้าใครสนใจจะลองเนี่ยน่าต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับในการจะออกจากเส้นทางนี้เนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าผมพอแล้วกันครับไม่เอาแล้วอ่ะช้าโคตรเลยครับผมแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบอัปเดตใหม่ของ Snapshot นะครับผม ยี่สิบสอง ดับเบิลยู สี่สิบห้า เอ นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าฮะสำหรับอย่างแรกเลยนะครับผมที่เพิ่มมานะฮะก็จะเป็น bamboo นั่นเองคุณผู้ชมเอาล่ะไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับวางกล่อง craft ไปครับผมแล้วก็เอาไม้ไผ่ของเราเนี่ยมาวางแบบนี้นะครับฟืบอ่านี่ไงรวมกันเป็นบล็อกได้นะครับเฮ้ยเฟี้ยวว่ะวางไปดูนะครับเจ้าวันนี้โอ้โหหน้าตามก็จะแบบก็ไม้ไผ่อะฮะเออรวมกันเป็นบล็อกนะครับไหนลองทุบดิดิเอามือทุบได้หรือเปล่านะครับทุบไปเนี่ยผมปุ๊บอ่าก็ได้มาเป็นบล็อกเหมือนเดิมนะครับแล้วถ้าเอาขวานคลิกขวาล่ะปุ๊บจัดไปเฮ้ยนะมันเอาเปลือกนอกออกนะครับเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเฟี้ยวจัดเลยคุณผู้ชมอ่ะเอาใหม่นะครับสีดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับผมซึ่งข้างนอกเนี่ยมันจะสีเขียวหน่อยๆใช่ไหมพอคลิกขวาไปนะครับปุ๊บนี่เอาเปลือกนอกออกครับผมมันก็จะสีแบบข้างในแล้วนะฮะก็สวยเหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนจะมา craft ได้ด้วยนะครับเอาใส่ตรงกลางแบบนี้หรือเปล่าวะนี่ไงมันก็จะเป็นอ่ะ bamboo plank นะครับวางไปดิครับอันนี้คือแบบอารมณ์เหมือนไม้ plank เลยปะ texture คล้ายกันเลยครับผมแจ่มเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นไม้ plank นะครับซึ่งก็คือมีบล็อกเอาไว้ตกแต่งเพิ่มแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เจ้าเวกนะครับเนี่ยไอ้ตัวผู้จิ๋วเนี่ยหน้าตามันจะเปลี่ยนไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปแมนชั่นดูดีกว่ามาไหนโดเซ่มันจะเป็นยังไงนะครับยังไงจากวันนี้เจอ evoker แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสู้กันดูดีกว่าไหนโดเซ่เจ้าเวกแบบหน้าตาแบบใหม่เนี่ยเฮ้ยนะคุณผู้ชมโอ้โห มันเป็นแบบสีแดงแบบนี้เลยนะครับอ่ะวางเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับคือปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบสีฟ้าปกติแบบนี้ใช่ไหมเฮ้ยมันมีคิ้วแบบนี้ด้วยเหรอเพิ่งเห็นนะครับแล้วก็เวลามันจะโจมตีเนี่ยอ่ะมันจะมีเสียงแดงแบบนี้นะครับก็มาดิครับผมเฮ้ยเฉอพูดถึงทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ยฮะพวกเยอะจังพวกเยอะจังครับเนี่ยครับผมและนี่คือหน้าตาของเวกนะครับซึ่งคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมันบ้างฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบนิ่งๆดีกว่าเนี่ยครับผมจะได้แบบว่าดูง่ายๆนะครับ summon เวกนะครับซึ่งเอาเป็นแบบ no เอ ไอ แล้วกันเนาะเอาล่ะประมาณนี้นะครับไหนดูซิอ่ะหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับน่ารักไหมอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อโดนไอตัวนี้ฆ่าครับผม iron golem อย่าพึ่งดิกำลังจะดูหน้าตามาเลยครับอ่ะเสกใหม่เนี่ยครับผมมันก็จะมีคิ้วเข้มๆแบบนี้เลยฮะซึ่งผมเนี่ยก็จำหน้าตาวันที่แล้วไม่ได้นะแต่ว่ามันก็ดูเฟี้ยวดีเหมือนกันฮะแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยอ่าเหมือนแบบไอตรง Open Land เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับอ่านี่ไงมีแบบ port number ด้วยเหรอซึ่งปกติเหมือนมันจะเป็นอ่าสองห้าห้าหกห้าป่ะน่าใช่นะครับปุ๊บนี่เป็นการบอกว่าเริ่ม land นะครับผมแล้วก็เหมือนมันจะมีอีกอันนึงอะตรงไหนวะ control เหรออ๋อนี่ไง operator item นะครับผมนี่สามารถกดเปิดได้นะครับถามว่าเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรนะครับผมเดี๋ยวลองกดตัว E ดูครับจากนี้อ่านี่ไงมันจะมีแถบนี้เพิ่มมานะครับไหนดูซิมีอะไรบ้างครับผมเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบไอเทมที่ปกติเนี่ยเราจะต้องเสกมานะครับแต่ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือมีให้เปิดใช้งานเลยนะครับอันนี้จะเป็น jigsaw block เหรอทำอะไรได้อะวางไปนะครับผมปุ๊บไม่แน่ใจเลยว่านี้เนี่ยยังไม่ได้ศึกษามานะครับแล้วก็อย่างต่อไปผมก็จะเป็น structure block นั่นเองอันนี้ก็น่าจะโหลด structure เนี่ยมาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า structure void ครับหรือแบบเป็นบล็อกว่างเปล่านี่แหละเออสมมติเราจะวางเป็นลาวาให้มันเป็นแบบไม่ขยับอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองวางดูนะครับแล้วก็สามารถเนี่ยวางอันนี้กันได้ผมก็จะเป็นบล็อกอ่ะว่างเปล่าซึ่งถ้าเป็น survival เนี่ยเราก็จะไม่เดินชนด้วยนะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าเราสามารถทุบได้นะแล้วก็อ่าอย่างต่อไปครับผมอ่ะ debug stick แล้วกันปุ๊บนี่คลิกขวาแบบเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะฮะคือนี้เนี่ยเอาจริงมันปรับอะไรได้เยอะมากเลยนะไหนดูดิอันนี้คืออะไรเปลี่ยนเป็น snow นะครับปุ๊บสำหรับหญ้าเหมือนจะมีแค่ snow เหรอแล้วถ้าปรับอันนี้ได้ปะปุ๊บอันนี้ไม่มีปรับอะไรครับผมแล้วถ้าเป็นไม้อ่ะอ่าเนี่ยก็จะมีแบบปรับแกน x แกน y อะไรได้นะฮะแล้วก็บล็อกนี้ผมจะเป็นการใส่ไฟนั่นเองสมมติแบบในถ้ำเนี่ยมันมืดใช่ไหมแล้วเราไม่อยากวางท็อตนะครับแล้วก็วางแบบนี้เพิ่มความสว่างได้เลยครับผมเนี่ยมันจะเป็นบล็อกแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันจะคลิกขวาเนี่ยปรับระดับได้ใช่ปะเออนี่ไงก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะวางไปนะครับผมจริงๆผมว่ามันใช้แบบเวลาเราสร้างบ้านใช่ปะแล้วก็ตรงไหนเนี่ยมันมืดเกินไปนะครับก็สามารถใช้เนี่ยเนี่ยเพิ่มแสงสว่างได้โดยไม่ต้องใช้ท็อตเนี่ยครับผมอ่ะบางทีวางท็อตเยอะๆแล้วมันไม่สวยไงจัดว่าเฟี้ยวเลยนะครับช่องนี้เนี่ยแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นบั๊กใหม่เนี่ยในเวอร์ชันนี้นั่นเองครับผมซึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบการปั๊มหนังสือนะฮะเอาอะไรอย่างแรกเลยมันจะมี bookshelf แบบใหม่ใช่ไหมล่ะแล้วก็ทีนี้ผมลองเป็นอะไรดีนะตีติดไฟแล้วกันครับอ่ะ fire aspect นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับนี่วางชั้นหนังสือว่างๆไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่หนังสือให้มันเต็มนะผมปึ๊บใส่เข้าไปแบบนี้เลยอ่ะตอนนี้คือมันเต็มแล้วใช่ไหมถ้าเราหนังสือนี้มานะครับแบบหนังสือชั้นของเราเนี่ยคลิกขวาครับผมมันก็จะปั๊มได้เรื่อยๆเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองแบบกดรัวๆดูแล้วกันนะครับไปไหนดูซิมันจะได้ถึงเท่าไหร่ครับผมผมว่าเราต้องใช้ macro ว่ะจัดไปดีครับปึ๊บโอ้โหคุณผู้ชมเกินร้อยไปแล้วครับเจ้านี้เพิ่มมาอย่างรวดเร็วนะครับมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าอ่ะสี่ร้อยแล้วผู้ชมถึงพันได้ปะเนี่ย what the fuck หนังสือเราเยอะได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะโอ้โหเจ้าวันนี้ครับผมไปถึง พัน แล้วนะครับสุดยอดว่ะ พันยี่สิบเก้า เลยนะครับซึ่งมันเอามา enchant ได้หรือเปล่าวะ anvil อยู่ไหนเนี่ยต้องลองแล้วฮะแล้วก็เป็นอ่าดาบแล้วกันนะครับผมวาง anvil ไปแบบนี้ใส่ดาบนะครับแล้วก็หนังสือครับผมวางไปแบบนี้เลยอ่ะก็คือมันจะวางเป็นหนึ่งอันนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเอ้ยได้ๆคือมันก็วางได้ทีละอันเลยนี่หว่าทำไงอ่ะโยนเลยได้ปะอ่ะตีบวกมาก่อนนะครับถ้าเราเก็บหนังสือเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะรึบเก็บเข้ามาโอ้โหผู้ชม เต็มตัวเลยอ่ะก็คือแบบเป็นสุดยอดแห่งบั๊กเลยนะครับแบบปั๊มหนังสือได้ครับผมสมมติเรามีหนังสือ protection สี่นะครับอ่ะแค่เดียวนะแล้วก็อันนี้เป็น survival นะครับผมอยากจะปั๊มเนี่ยปั๊มได้ปะอ๋อเฮ้ยปั๊มได้ว่ะเป็น survival แล้วก็ปั๊มได้ด้วยนะครับโอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยว่าแหลมจัดนะครับแบบเข้าเวอร์ชันนี้เนี่ยมาเพื่อปั๊มนี้ก่อนเลยแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเวอร์ชันก็ได้นะครับผมชิวจิงเนี่ยแล้วก็ปั๊มได้เป็นพันเลยฮะอ่ะโยนเข้าไปครับผมเก็บขึ้นมาปุ๊บนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยสุดยอดจริงอะไรจริงฮะเอาล่ะผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ละกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับส่วนสำหรับหน้าปกคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นลิงก์เครดิตไว้ให้นะเผื่อแบบใครสนใจจะไปดูนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ